ให้สู้ๆเด้อพี่น้องเด้อให้มีความหวัง เจอความความท้อคือกันนะครับ แบบอุ้ยเฮ็ดงานมันก็มีเมื่อยมีอัน บางมื้อมันก็เมื่อยบางมื้อมันก็บ่เมื่อย เพราะว่าการใช้ชีวิตคนเฮามันคือว่าแหละ แต่ละคนมันบ่คือกันเนาะ ผู้หนึ่งรวยผู้หนึ่งจนแต่ว่าสำหรับคนจนหรือว่าคนรวยก็ ครับสวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้เพิ่นก็ได้เม้นมาถามมานี่เนาะว่า อัน ผมก็ อันนี้เพิ่นก็อยากรู้ว่าผมเป็นคนอยู่ไสอยู่ไสเนาะผมผมเป็นคนสปป.ลาวคือกัน <laughs> บัดนี้มัน ผม มื้อนี้เพิ่นก็มาเม้นมาถามว่าอันนี้ ผม การเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ ผมก็สิมาตอบคำถามทางพี่น้องสปป.ลาวเราเนาะ ผู้ใดเมื่อยผู้ใดอันนี้ผู้ใดเมื่อยผู้ใดท้อพี่น้อง ขอให้อดสู้ บ่ว่าทาง พี่น้องฝั่งลาวหรือฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศ เฮ็ดงานก็ให้สู้ๆเด้อพี่น้องเด้อให้มีความหวัง ผมก็เจอความ ความท้อคือกันนะครับ แบบ อุ้ยเฮ็ดงานมันก็ มีเมื่อยมีอัน บางมื้อมันก็เมื่อยบางมื้อมันก็บ่เมื่อย เพราะว่าการใช้ชีวิตคนเฮามัน คือว่าแหละ แต่ละคนมันบ่คือกันเนาะ ผู้หนึ่งรวยผู้หนึ่งจนแต่ว่า สำหรับคนจนหรือว่าคนรวยก็ ก็สู้ไปพร้อมกันครับ การเฮ็ดงานเฮ็ดการเรา ถ้าเราบ่สู้บ่รู้ว่าไผสิมาสู้เพื่อเรา เพราะฉะนั้นแหละ เราจึง มาตัดสินใจเจ้าของในหัวใจเรานี่ล่ะอย่างผมนี่ ผมก็เคยท้อมาแล้ว เออ แล้วมามาผมก็มาเฮ็ดงานอยู่ไทยนี่ก็หลายบ่อนคือกันพี่น้อง แต่ว่ามามาพ้อหม้องหม้องหนึ่งนี่แหละหม้องนี้แหละที่ผมอยู่นี่ก็ ผมก็อยู่ได้อยู่ครับ เออก็ดีอยู่ หัวหน้าก็ดีอยู่เฒ่าแก่ก็ดีอยู่ ก็พอไปได้มาได้แหละครับ อันพี่น้องผู้ใดท้อผู้ใดอยากกลับบ้านนะก็ อันนี้ก็ ให้ใจเข้มแข็งไว้เด้อครับ เพราะว่าช่วงนี้มันก็ โรคภัยก็ อันนี้ โรคภัยมันก็ อันนี้อยู่เนาะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าเราเมือก็โรคภัยมันก็สิกลับเข้าไปหาพี่น้องสู่ทางบ้านเราเนาะ พี่น้อง ลูกหลานพวกเรานั่นแหละมา ปู่ย่าตายายนั่นแหละครับแบบก็ อยู่นี่พวกทางใดพวกใดอยู่บ้านก็ ก็บ่ต้องขึ้นมา เพราะตอนนี้โรคภัยมันก็ ก็หยุดไว้ก่อนครับ ความจริงอะไผก็อยากเฮ็ดงานเฮ็ดการแหละเพราะว่าเงินมันก็ขาดเขินช่วงนี้โรคภัยมันก็อันนี้เนาะ เพราะฉะนั้นล่ะผมสิ่งที่แรกอะตัวผมนี่แหละครับแบบ อยากเมืออยู่แต่ว่าเมือบ่ได้เนาะ เพราะฉะนั้นผมก็สิได้อยู่ก่อน คอยหายโรคหายภัยผมก็สิเมือคือกันล่ะ เอากราบสวัสดีครับก็ให้หยัง
ท่านพี่น้อง
คันพี่น้องได้เบิ่งคลิปผมแล้วก็ ติดตามหรือว่าคอมเมนต์มาก็ได้อยากรู้หยังก็ อยากรู้หยังอยากเห็นหยังก็อยากรู้หยังก็ เม้นมา ข้างล่างก็ได้ครับเดี๋ยว ผมสิบอกว่าผมสิ
เฮ็ดอันนั้นอันนี้
เฮ็ดอันนั้นอันนี้สู่พี่น้อง ให้เห็นให้รู้หั้นล่ะ <laughs> มื้อนี้ก็สิมา จบส่ำนี้แหล้วครับ
กราบคุณผู้กลับ
กราบสวัสดีครับพี่น้องอย่าลืมติดตามหรือว่ากดนะครับ